นะครับผมในข่าวในเพจทุกช่องมีนะครับผม
ค่ะ
หาดูได้นะครับ แต่ว่าอยากมาเปิดใจในครั้งนี้นะครับผมอยากให้ทราบกันทั่วนะครับ ว่าเปิดตัวน้องคูณแล้วนะครับผม
อ่า
ก็มีลูก
เราเราได้รู้ไปแล้วว่าเรามีมีน้องคุณขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับผมมีลูกน้องคูณมาแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข่าวอีกว่า เป็นคนที่สองนะครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงไม่เปิดตั้งแต่แรกพร้อม
เดี๋ยวคนที่สองคือจริงหรือไม่
จริงครับผม
อ่า แล้วก็มีคำถามต่อมาอีกว่าทำทำไมเราไม่เปิดตั้งแต่แรกทำไมไม่ได้บอกตั้งแต่แรก
ครับ ครับผมทำไมถึงไม่เปิดตั้งแต่แรกเพราะว่า
อืม
ผมก็ดูแลอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ผมก็ถามทางโน้นว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมาออกสื่อมาออกอะไร
อืม
ก็เลย
อืม
ไม่ได้พูดไปทั้งหมดนะครับผม
คือคือประเด็นมีมีกับแม่น้องคุณก่อนสำหรับตัวน้องคุณอ่ะเราเปิดเพราะเราเคลียร์กับแม่น้องคุณแต่ว่าเอ่อคนคนต่อมา
ใช่ครับ
ก็ยังยังไม่ได้มีข่าวอะไร เราก็เลยยังไม่ได้เปิดตรงนั้น
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็ทางแม่เขาก็ยังไม่ไม่ได้ไม่อยากจะเปิด
ยังไม่
เพราะว่าก็คุณก็ดูแลฉันอยู่
อืม
ฉันก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรประมาณ
อืม ก็ไม่ได้มีอะไรนี่อะไรอย่างนี้อืม
ครับผม ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ทั้งลูกทั้งสองคนนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ก็คือมีมีจริงอ่ามีน้องคุณแล้ว แล้วก็จะมีแล้วก็มีอีกคนนึง
ใช่ครับ
ค่ะอ่า
ชื่อน้องก้าวครับผม
อ่าน้องก้าวด้วย
ครับ
เป็นความจริง
เป็นความจริงครับผม
อืม แต่วันนี้พร้อมจะเปิดแล้ว
แต่วันนี้พร้อมจะเปิดแล้วนะครับ
เปิดจากปากก้องเองเลย
ครับผม
ค่ะ